เฮ็ดส้มครับ ต้มหม้ออยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวบอยนาวินสิพาไปพี่ครับ สิพาไปเฮ็ดส้มครับ มื้อนี้ส้มรวมครับ ไปเบิ่งครับ ว่าสิเฮ็ดส้มหยังครับ นะครับ อุปกรณ์ก็ได้ครับ โอ้ บ่แม่นนะครับ อันนี้บ่แม่นนะครับ นี่ครับ รวมมิตรผักครับพี่น้อง ขี้เหล็ก ผักเสี้ยนครับ ซื้อมาแต่ตลาดครับ ครับ ผักเสี้ยน <laughs> ซื้อมาแต่ตลาดครับ <laughs> อันนี้ผักขี้ปลาครับ แล้วก็มีใบมะเดื่อบ้านเฮานะพี่น้อง บอยนาวินครับ ยอโซ่นะครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ดกินในมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเข้าดงครับ ยุงครบมื้อนี้ บ่ว่างนะครับ มื้อนี้มาแต่ธุระครับ ติดธุระครับมื้อนี้ จักธุระหยังดอกครับ มาแต่หาลูกครับ ครับ มีหยังผิดพลาดเทคนิคหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง สิพาเฮ็ดส้มนี่ครับ อุปกรณ์ บอยนาวินครับ นี่ครับ อันนี้เฮ็ดส้มเทื่อแรกเลยครับ อันนี้หน่อไม้ครับ นี่ครับ ขาดอย่างเดียวครับ ขาดดีกรีครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเฮ็ดพี่น้อง อ่ะ กล้องคือบ่งา เอามาเลยเนาะ ฟังเพลงไปพี่น้อง สิพาเปิดเพลงฟัง จักเพลงหยังดอก ฟังไปเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเพลงเฮ็ดส้มแบบชิวๆ พี่น้อง นะครับพี่น้อง อยู่เฮือนครับมื้อนี้ อยู่ผู้เดียวครับ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดส้ม ส้มรวมครับ ก็สิแซ่บอยู่นะครับ ชิมนำกัน เดี๋ยวสิไปแบ่งให้ไทบ้านเพิ่นกินครับ เพราะว่ากินผู้เดียวย้านเบื่อครับ เดี๋ยวสิพาเฮ็ด ลองเบิ่งพี่น้อง ไปลองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ลิ้นบ่ค่อยพันกันนะครับมื้อนี้ ขาดดีกรีครับ บ้านนาคำครับ นาคำโซ่ครับ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ คนดู 4 ล้านคน กำลังใจเหลือล้นครับ ฟังเพลงไปพี่น้อง ชิวๆ บ่ต้องจักเพลงไผดอก ข้อยก็เพิ่งฟังนี่แหละ จักดังบ่ดังดอก เพลงลาวครับ พอฟังอยู่ ข้อยเพิ่งเห็นฟังมื้อนี้แหละ มื้อแรก นะครับ หั่น หั่นครับ หั่นตอนงามๆ เลยครับพี่น้อง เฮือนอยู่ป่าอยู่ดงครับ ใครมีเหล้ามีเบียร์ก็มาเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ ซอยต้นนี้ครับ โปะใส่ครับ เนี่ยครับเสน่ห์ปลายจวัก ไปมีลูกมีหลานบอกเลยครับ อย่าเอาครับ <laughs> ให้เอาผู้ใหม่ครับ ครับ โสดลูกสองครับ ลูกชายบ่ได้มานำมื้อนี้ ลูกชายอยู่นำเมียเก่าครับ เมียเก่ามักกะทันฆ่าคอตายครับ ล้อเล่นครับ ล้อเล่นครับ อดีตเนาะ อย่ามันนะครับเนาะพี่น้อง อดีต อันนี้ผักเสี้ยนครับ ผักเสี้ยนครับ แต่บ่ได้เป็นเสี้ยนนะครับ มันก็เป็นต้นนี่แหละครับ การหั่นอาจจะบ่งามครับ รสชาตินี่แฮ่งจังหวะนี่แหละครับ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้อง เว้าบ่ค่อยเก่งดอกข้อย ของแท้ครับ ของแท้ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเพิ่นเบิ่ง ผู้ใดเปิดเพลงถูกใจนะ หั่นงามๆ พี่น้อง วิธีหั่น ทำส้มรวมครับ ครั้งแรกของบอย นาวิน น้ำลายจนหยดพี่น้อง ขนาดยังบ่แล้วเด้นี่ จักส่ำใดฝีมือ อีกอาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งครับ รสชาติ ถ้าเห็นข้อยแสดงว่ายังอยู่ครับ ถ้าบ่เห็นแสดงว่าเราไปธุระแล้ว เราติดประชุมครับ เว้าบ่เก่งนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง มีก้านมะฮุ่งอยู่ครับ มะละกอด้วยครับเนี่ย จะใส่ใบนำ เพราะว่ารสชาติมันสิรวมนะครับ ส้มผักเสี้ยนกับส้มเนาะ เสี้ยนกับหนามเนาะ มะละกอกับมะฮุ่งเนาะครับ ฮุ่งเสี้ยนร่วมกันครับ จักแปลว่าหยังครับ คิดบ่ทันครับ ยอโซ่ครับ บอย นาวิน ตะเยาะ ภาษาโซ่ครับ ตะเยาะเอ็ดส้มครับ เบิ่งการหั่นแล้วพี่น้อง สุดยอด ใส่น้ำตาล แลบหัวลิ้นครับ ยะเลยผมครับ ภาษาอาจจะรวมครับ ยอโซ่ ลาวตกล่องนี่ ลาวเป็นงานไกลครับพี่น้อง ลาว นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิต บางมื้อก็ฟังเพลง บางมื้อก็คัฟเวอร์เพลงครับ เพจลาวตั้งว่า 200 คนแล้วครับ ติดตาม ฝากติดตาม บ่ต้องติดตามลาวดอกครับ ลาวบ่ค่อยมีสาระ ลาวเป็นคนบ่ค่อย เนาะพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วยิ้มได้ก็เบิ่งเนาะ บ่จำเป็นต้องเนาะ คิดบ่ทันพี่น้อง คือซอยนี่ โปรเจกต์มือใหม่ครับ โอ้ แดดส่องหน้าคนละบัดนี้ ของแท้ครับ ของแท้ ย้ำพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งซอย วิธีซอยครับ เบิ่งจังหวะซอยเด้อครับ ซอยถี่ๆ ซอยยาวๆ พี่น้อง ซอยสั้นบ่ได้ แต่ซอยยาวๆ เพลงผู้ใดเปิดถืกใจเลย ลุง เจ้าคือเปิดถืกใจเขาแท้ โอ้ พ่อใหญ่ถืกใจเด้ ย่างไปซื้อเบียร์ปันลาวกินก่อนนะ เดี๋ยวข้อยเฮ็ดผักเสี้ยนขายก่อนลุง เดี๋ยวพี่น้องขายผักเสี้ยนปันลาวกิน แท้จริงเอาผักเสี้ยนรวมไปให้ลาวกิน ให้ลาวทดลองพี่น้อง ข้อยบ่กล้ากินก่อน ไปพี่น้อง บรรยากาศบ้านนาคำครับ ทำส้มตะเหยาะ แอมมาแอมมาดังพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบ่รู้นะครับ แอมมาแอมมาดัง ประมาณนี้นะครับ โอ้ เม็ดมัสลีย้อยพี่น้อง นี่ครับ ผักขี้ปลาครับ ขี้ปลาครับ สวัสดีครับคนดู 4 ล้านคนครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอให้ถืกหวยเด้อมื้ออื่น ก็ซื้อเลขหยังน้อมื้อนี้ ไปหาลูกซื้อเลข เดี๋ยวเด้อครับ ขอคิดก่อนเนาะพี่น้อง ฝนตกครับ มันหนาว มันลืมครับ พี่น้องในมื้อนี้ได้ไปไสครับ วันอาทิตย์หยุดบ่ครับ หยุดเนาะ สวัสดีครับ ถ้าหยุดก็พากันกินเหล้าพี่น้อง โปรโมทเหล้าซ่อยเขานี่ ลงทุนมาหลายแล้ว เหนื่อยนักต้องพักผ่อนเนาะพี่น้อง เพื่อเหล้าเหลือก็มาเลี้ยงข้อยเด้อ บอย นาวิน อยู่ป่าอยู่ดงอยู่โคกครับ มีสองสามหลังเฮือน เป็นคนบ่ค่อยยุ่งกับไผครับ เพราะบ่มีไผคบครับ ครับพี่น้อง คนบ่ค่อยคบนะครับ เว้าหยอก เว้าหยอกพี่น้อง ชีวิตจริงเนาะพี่น้องเนาะ ของแท้พี่น้อง หั่น วิธีหั่นพี่น้อง หั่นไปได้ให้รสชาติดี หั่นไปได้ให้ชวนกินพี่น้อง ส้มผักรวมมิตรให้ตั้งชื่อพี่น้อง ชื่อหยังเจ้าว่า ตั้งชื่อหยังครับ หิวแฮงครับ เลียลิ้นแลบๆ อยู่ อยากเหล้านะครับ ถ่ายใกล้ๆพี่น้อง ถ่ายเก้อๆพี่น้อง ภาษาบ่ค่อยตกลง ถ่ายเก้อๆบัดนี้ ส้มผักรวมมิตร บอย นาวิน พี่น้อง บอกเลยมี เป็นเทื่อแรกของการคั้นครับ ลิ้นอาจสิมุ อาจสิพันกันครับ เพราะว่าตากฝนหนาวเปียกเบิดครับ ชุดเก่าเลยครับ ชุดเก่าครับ เบิ่งฝีมือครับ บ่ธรรมดา สุดยอดเลยครับ ระดับฝีมือไปได้ครับเบิ่งนี่ ครับ ฝีมือปกติเด้ครับ บ่ธรรมดา ลาวมีเอกลักษณ์ของลาวอยู่เนาะพี่น้อง ยามไฮ่ยามนาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน จักเข้าป่าเข้าดง พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีเวลา ติดธุระพิลึกหลายอย่าง คือพี่น้องนะครับเนาะ เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไปก่อนเนาะพี่น้อง ที่จริงข้อยก็จะกินเหล้าไปเลยพี่น้อง เงินเบิด เฮ็ดส้มผักบ่ทันพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดส้มผักนี่แหละ นี่แหละ ที่ข้อยหั่นส้มผักนี่เงินข้อยเบิดพี่น้อง เงินหมดนะพี่น้อง ปละญิล่ะ ปละญิ ภาษาโซ่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งส้มผักครับ เฮาเบิ่งหน่อไม้นำครับพี่น้อง สิแกงหน่อไม้ปันกินพี่น้อง นะครับ สายโสดพี่น้องเอ้ย โสดลูกสอง เติ้นตั้ม ณัฐพัฒน์ ณัฐภูมิ บอย นาวิน นะครับพี่น้อง ฝากเว้าคำหวานบ่ค่อยเป็นเนาะครับ พอได้ไว้นี่แหละครับพี่น้อง ขอบใจหลายๆนะครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวสิหัดเว้าคำหวานๆนะพี่น้อง มือใหม่หัดขับพี่น้อง สมัยก่อนก็ขับแต่ขวดเหล้า บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง บ่เห็นดอก เว้าหยอก เว้าหยอกพี่น้อง ของแท้พี่น้อง บางทีก็บ่แท้ อาจจะปลอมก็ได้พี่น้อง มันค่อยเฉลยออกมาพี่น้อง บ่นานดอก สิพาไปยิ้มหวาน ยิ้มหวานน้ำตาลขมพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิพาเข้าป่านะครับ เฮือนผมอยู่ป่าอยู่ดงครับ ครับ มันก็อ้อมครับ ฮอดยามเขาอึดอาหารค่อยก้นมันนี่แหละครับ แลบลิ้นอยากเหล้าพี่น้อง บ่ได้ดีดเด้ วัยรุ่นไทยไม่นิยมสิ่งนั้น พี่น้อง เฮานี่กินเหล้าได้ แต่อย่าให้เหล้ากินเฮาพี่น้อง ข้อยก็บอกได้แต่พี่น้อง ข้อยเฮ็ดบ่ได้ครับ เนาะพี่น้อง ดีชั่วมันฮู้หมดเนาะ มันอย่าชื่อหั้นนะ ข้อยว่าเลยพี่น้อง ลิ้นมันพันกัน ดีชั่วรู้หมด แต่มันอดไม่ได้พี่น้อง นะครับ ของปลอมครับ ของปลอม ผมเว้าผิดครับ ของแท้พี่น้อง ของแท้พี่น้อง เว้าผิด มาเบิ่งวิธีปรุงพี่น้อง เบิ่งวิธีปรุงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นพรีเซนเตอร์เด้อมื้อนี้ สิเว้าไวเด้อบัดนี้ ถ้าถืกโบกซาวนี่สิไวกว่านี้พี่น้อง โอ้ บ่เป็นหยังครับ บ่เห็น บ่ถืกครับ ขาดแต่เหล้าพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเหล้านี่เบ้อ ตบ เว้าหยังก็คล่อง เฮ็ดหยังก็ม่วนพี่น้อง
แต่งตัวบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเข้าบ่ถึง รสนิยมต่างกัน
เพลงเพิ่นพี่น้อง
เมื่อคุณขาดแมกนีเซียม คุณอาจจะมีอาการแค่หนึ่งหรือสองข้อ แต่มันเป็น
ฝากเพลงนี้ก่อน
คุณหาคำตอบ
บ่ได้โฆษณาเลยเด้อพี่น้อง
กด 1 เลยค่ะ
บ่ได้โฆษณา บ่ได้แอบแฝงเลยพี่น้อง
ตามตัวโดยเฉพาะตรงนี้
เปิดให้ฟังนะพี่น้อง คลายเครียดเนาะ ตกยามแลง คันไปได้พี่น้อง จริงๆ อะเจ้าของนี่บ่แม่นอันนั้นพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเฉลยพี่น้อง สิพายิ้มหวานในกลางโคก เอาฮาเฮา เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปยิ้มหวาน ติดตามเด้อ ส่ำนี้แหละพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาเข้าป่า ส่ำนี้ซื่อเด้ แต่เพลงยังบ่จบ บ่ให้ไปเด้อพี่น้อง บ่ได้บังคับฟังเนาะพี่น้อง จะเปิดให้ฟังนะน้องเนาะ ข้อยบ่ได้บังคับเลยนะครับ บ่ได้บังคับจักเม็ดเลย ต่อไปนี้สิปรุงพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ทีนี้ไปจังหวะ พลึก ใส่ลงไป โอ้ บ่แม่น โอ้ กระเจ้าเนาะ แม่นเนาะ จุ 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 เรียกว่าใส่นะพี่น้อง อะตุ อะตุ ภาษาโซ่ครับ นะพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเฉลยครับ เดี๋ยวสิพาไปยิ้มหวานในกลางป่า เนี่ย เบิ่งท้องทุ่งนางามๆ พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกินก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆ เด้อครับ อะไรเนาะ ขอบคุณนะครับพี่น้อง อะไรเนาะ